อ่าครับมื้อนี้เฮามาถางหญ้าปลูกผักกันพี่น้องเนาะ ปลูกผักกันดีกว่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับเฮาก็มีผัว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 ผู้ใดผัวผัวผู้ใดพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ใดวะ
หันเฮ็ดได้อยู่
เอาเฮ็ดดีๆพี่น้องมาถางปลูกผักกันครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนพี่น้องเนาะ ช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝนมื้อนี้ ไปว่างมาซอยนาจาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มาซอยถางหญ้ากันเด้อพี่น้อง
ใช้เลยนะ
นี่ครับมา เรามาถางหญ้ากันดีกว่า อืม มาถางหญ้ากันพี่น้อง ถางหญ้าไว้ปลูกผักกินกันพี่น้องเนาะ คนเฮาก็ต้อง ทำมาหากินพี่น้อง พากันปลูกของกินกันพี่น้องเนาะ ใครว่างๆก็มาถางหญ้าช่วยน้าจ๊ะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมา มาถางหน้าซอยนี่นี่ มันผู้ใดว่างเนี่ยพี่น้อง ใครว่างก็มาช่วยนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ
มันต้องเลิกเป็นแขก
อืม โอ้ ได้การพี่น้องเนาะ นี่ครับ มือได้การนะพี่น้อง ว่างๆไว้ส่วนนี้ หัวปลูกหญ้ากินนะพี่น้องเด้อว่างๆ
มีก็ขวด
หึ
ขวด
เมื่อยเอาทายพี่น้องเนาะ ได้การพี่น้องเนาะ ได้การมากๆเลยครับเนาะ เมื่อยคักเมื่อยเนี่ย เออ เมื่อยที่สุดเลย เหนื่อยมากๆพี่น้องเนาะ ใครว่างก็มาเสียหน้าซอยในเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ ว่างเว้นก็เฮาไปหาอยู่หากินไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปพี่น้อง ตามภาษาเฮา ปลูกผักปลูกหญ้าไปพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา บางอย่างก็มาเสียหญ้าซอย มาเสียหญ้าซอยกันพี่น้อง เหนื่อยมากๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยนะจ๊ะกันนะพี่น้องเนาะเด้ มาช่วยนะจ๊ะกันหน่อย ท่านใดเข้ามาซอยนะจ๊ะมาเด้อพี่น้องเด้อ เออ มาช่วยกันหน่อยนะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินกันพี่น้องเนาะบริเวณนี้ก็ ขอเจ้าของหอเขา เฮ็ดทำมาหากินพี่น้องเนาะ อ่า ปลูกผักปลูกหญ้ากันกินไป เป็นเรื่องตะเวนสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะขอบ๊ายบายก่อนสวัสดีทุกท่านทุกคนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ